ความแค้นลุกลาม ขามกลายเป็นศัตรูโหดจุดชนวนศึกใหญ่ในเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง EP 19 ละครไทยพีเรียดโรแมนติกคอเมดี้ที่คอละครติดตามกันอย่างเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง My Sassy Wedding 2025 กำลังจะนำพาผู้ชมเข้าสู่ฉากสงครามแห่งความแค้นและความรักอันเข้มข้น ใน EP 19 นี้ขาม เพชรกฤษจะเปิดเผยใบหน้าที่โหดร้ายอย่างเต็มที่เมื่อเขาเจ็บปวดจากความแค้นที่นายฮ้อยหยด โย่งเชิญยิ้ม ได้รับการยอมรับจากขุนเอก เจมส์จิรายุ มากกว่าเขาเองที่เป็นเพียงแค่ศิษย์เท่านั้นขามจึงวางแผนอันจะทำลายทุกสิ่งที่ขุนเอกมีด้วยการใส่ยาพิษแมงหลับให้นายฮ้อยหยดกินและขโมยจากพระอัคคีหนีไปแต่ขุนเอกและคำดวง เบลล่ารานีก็ไม่ยอมนิ่งใจพวกเขาตามล่าขามอย่างไม่หยุดยั้งเพื่อหายาแก้พิษมาช่วยชีวิตนายฮ้อยหยด ในขณะเดียวกันนกเล็กก็มีแผนช่วงชิงจากพระอัคคีจากขามและโจรศรีชาย เดี่ยวสุริยนต์ก็รวบรวมกำลังคนบุกปล้นเมืองความวุ่นวายนี้จะสิ้นสุดลงอย่างไร คุณพระสมิง ไอซ์พานุวัฒน์จะนำทัพร่วมกับคุณพระช่วย ชายชาติโยดม และขุนเอกเตรียมออกศึกปกป้องเมืองได้อย่างไร และคำดวงที่ขอออกรบช่วยด้วยอีกแรงจะมีบทบาทอะไรในสงครามครั้งนี้ ติดตามชมละครเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวงตอนที่ 19 วันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 อย่าพลาด แต่ที่น่าสนใจคือความแค้นของขามจะนำเสนอผลตอบแทนที่เขาต้องการหรือไม่ หรือแทนที่จะทำลายขุนเอกเขากลับทำลายตัวเองแทน อย่าลืมมาพูดคุยและแสดงความคิดเห็นใต้บทความนี้เลยนะ